ซึ่งตอนนี้เรามีของแถม 8 อย่างมูลค่า 9,900 บาท ฟรี ติดอุปกรณ์จัดฟัน ฟรีรีเทนเนอร์ 1 คู่ มูลค่า 6,000 บาท ฟรี พิมพ์ฟันและเอ็กซเรย์มูลค่า 3,000 บาท ฟรี ปรึกษาทันตแพทย์ ติดหลุด 3 ตัวมูลค่า 900 บาท สวัสดีค่ะ แอดมินโอปอนะคะทุกคนก็วันนี้แอดมินจะมาพูดถึงเกี่ยวกับการจัดฟันนะคะ ซึ่งไปรวบรวมคำถามยอดฮิตมาแล้วนะคะ ว่าการจัดฟันเนี่ยจะมีค่าใช้จ่ายเท่าไหร่บ้าง ต้องจ่ายอะไรบ้างนะคะ แล้ววันนี้แอดมินจะมาชี้แจงนะคะรายละเอียดให้ทุกคนได้ฟังกัน ซึ่งอันดับแรกนะคะ เราก็ต้องมาพบกับคุณหมอจัดฟัน เพื่อวางแผนการรักษา แล้วก็วางแผนการเคลียร์ช่องปากนะคะ หากเราโอเคกับการรักษาแล้วนะคะ เราก็จะมีการเอ็กซเรย์แล้วก็มีการพิมพ์ปากนะคะ แล้วก็พร้อมจองโปรราคา 999 บาท แต่ราคา 999 บาทเนี่ยคือจะถูกหักไปในวันที่ติดเครื่องมือครั้งแรกนะคะ สรุปง่ายๆก็คือเราฟรีนะคะ ฟรีเอ็กซเรย์แล้วก็ฟรีพิมพ์ปากนั่นเองค่ะ หลังจากที่เราเอ็กซเรย์และพิมพ์ปากไปแล้วนะคะ เราก็จะมานัดเคลียร์ช่องปากอีกรอบนึงก็ได้นะคะซึ่งการเคลียร์ช่องปากนะคะ ก็จะมีการขูดหินปูนเนาะอุดฟัน ถอนฟันนะคะ ซึ่งแต่ละเคสก็จะแตกต่างในแต่ละบุคคล ขูดหินปูนนะคะ ราคาเริ่มต้นจะอยู่ที่ราคา 700 ถึง 1,200 บาท แล้วก็อุดฟันนะคะ ด้านละ 500 บาท ถอนฟันนะคะ อยู่ที่ราคา 700 ถึง 1,000 บาทนะคะ แล้วก็ถอนฟันคุดนะคะ อยู่ที่ราคา 1,000 ถึง 1,500 บาท ส่วนผ่าฟันคุดนะคะ อยู่ที่ราคา 2,000 ถึง 4,000 บาทค่ะ แต่ถ้าใครมีสิทธิประกันสังคมนะคะ เบิกได้เต็ม10เลย 900 บาทค่ะหลังจากที่เคลียร์ช่องปากเสร็จแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นการติดเครื่องมือจัดฟันค่ะ ซึ่งมีโปรโมชั่น 3 แบบด้วยกันนะคะ แบบที่ 1 ก็คือจ่าย 35,000 บาท จ่ายครั้งเดียวจบไปเลย แบบที่ 2 นะคะ เราจะผ่อนจ่ายเดือนละ 999 บาทใน 2 เดือนแรก แล้วเดือนที่ 3 ถึงเดือนที่ 25 นะคะ เราจะผ่อนจ่ายเดือนละ 1,499 บาท ซึ่งรวมทั้งหมดแล้วนะคะ จะอยู่ที่ราคา 36,475 บาทค่ะแบบที่ 3 นะคะ จะผ่อนเดือนละ 1,500 บาท 26 เดือนนะคะ รวมเป็น 39,000 บาทค่ะ ซึ่งถ้าให้มีแนะนำนะคะ แบบผ่อนโปรที่ 2 มันจะคุ้มกว่าค่ะ ก็คือจะจ่ายเดือนละ 999 บาทใน 2 เดือนแรก และเดือนที่ 3 ถึงเดือนที่ 25 จะจ่ายราคาเดือนละ 1,499 บาทค่ะ ซึ่งตอนนี้เรามีของแถม 8 อย่าง มูลค่า 9,900 บาท ฟรี ติดอุปกรณ์จัดฟัน ฟรีรีเทนเนอร์ 1 คู่ มูลค่า 6,000 บาทฟรี พิมพ์ฟันและเอ็กซเรย์มูลค่า 3,000 บาท ฟรี ปรึกษาทันตแพทย์ ติดหลุด 3 ตัวมูลค่า 900 บาท หากคนไข้คนไหนกำลังตัดสินใจนะคะ สามารถเข้ามาปรึกษาคุณหมอได้ โดยไม่เสียค่าใช้จ่ายเลย หรือจะปรึกษาผ่านช่องทางนี้ก็ได้เลยค่ะ แล้วไว้พบกับแอดมินในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ